สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็จะมาเผยเคล็ดลับนะสำหรับสายโหม่งนะ สายโหม่งสาย cross สาย tap in อะไรก็แล้วแต่นะถ้าใครเคยดูคลิปผมนะ ประจำก็จะเห็นนะ ว่าทำไมผมเปิดโหม่งแต่ละทีเนี่ยมันได้ลุ้นนะ เข้าหัวทุกดอกนะโหม่งแต่ละทีหนีได้ลุ้นนะ tap in ก็ได้หมดนะยิงท่ายากก็ได้ด้วยนะแล้วเราจะไปหากองหน้านั้นแบบนั้นได้ที่ไหนนะ มันมีวิธีอยู่ โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเค ก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างอย่างที่ตัวนักเตะที่ผมใช้ประจำนะนี่คือเรวานดอฟสกี้นะร่างนี้ถือว่าเอาเรื่องนะ ถ้าใครเล่นสาย cross นะ ก็มาด้วยส่วนสูง 185 นะ อายุ 36 ปีถนัดเท้าขวาลงไป 927 เกม ยิงไป 438 ลูกนะ ในจำนวน 400 กว่าลูกเนี่ย ก็โหม่งสักประมาณ 60-90%แล้วนะ ก็มาด้วย playing style goal poacher นี่ goal poacher นะ แล้วมาดูค่าพลังฮะ เอาง่ายๆฮะ ค่าพลังเอาแบบง่ายๆเลยนะ ที่จะให้เน้นก็คือค่าพลังแถวแรกเลยเห็นไหมฮะ attacking นะ 94 attacking นี่สำคัญมากนะ เพราะว่ามันเป็นค่าพลังในการวิ่งหาช่องนะ การวิ่งหาช่องถ้ายิ่งค่าพลังเยอะยิ่ง วิ่งเข้าหาช่องได้มากได้เร็วนะ ถ้าอย่างน้อยๆต้องมีค่าพลังนี้ประมาณ 85 ขึ้นนะ แล้วในส่วนต่อมาฮะ finishing นี่ finishing ก็สำคัญนะ ตัวเลวานนี้ก็มีทั้งหมด 94 แล้วก็มีของแถม heading ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ heading มี 90แต่ว่าเป็นของแถม แล้วก็ speed ต้น speed ปลายก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะในพวกนี้ ผมจะเน้นที่ค่าพลัง attacking แล้วก็ finishing แค่นั้น 2 อย่างนะ แล้วอีกหนึ่งอย่างฮะต้องมี skill skill นี้ก็คือ heading เห็นไหมฮะ แล้วก็ acrobatic นะ acrobatic finishing skill นี้คืออะไร skill นี้ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆ ก็คือ มันเป็น skill แบบง่ายๆ ถ้าสมมติว่าตนเตะหลุดตำแหน่งไปแล้วใช่ไหมสมมติว่าเรา cross บอลมาแล้วนักเตะหลุดตำแหน่งเนี่ยไม่อยู่ตำแหน่ง แต่ว่าเข้าถึงบอลได้มันก็จะโหม่งเช็ดโหม่งอะไรได้ หรือว่าถ้ามันต่ำกว่านั้นมันก็จะแหย่ขาลงมานั่นเป็นท่าแมงป่องนะ ใครเคยดูสลาตันอิบราฮิโมวิชนะถ้าคล้ายๆประมาณนั้นนะ มันจะเก่งลูกอะไรพวกนี้ ในการหาง่ายๆฮะ ก็มาที่ หน้าค้นหานักเตะนะ แล้วสิ่งที่เราต้องการนะนั่นคือตำแหน่งกองหน้าใช่ไหม เนี่ย position CM แล้วก็มาเรียก playing style นะ playing style ต้องบอกนะว่ามันใช้ได้ 2 อย่างนะ ทั้ง goal poacher แล้วก็ box in the box ถ้าจะเอาแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ ต้องเป็น box in the box นะ สไตล์ box in the box คืออะไร สไตล์ box in the box คือว่าเก่งในกรอบเขตโทษนะคือเก่งมากๆนะบอลอยู่ไหนมันอยู่นั่นนะ เออ จะวิ่งเข้าหาบอลตลอดนะ สไตล์นี้นะ ถ้าจะไปให้ง่าย โอเคฮะ พอกด search ค้นหามาแล้วก็จะเห็นนักเตะพวกนี้ใช่ไหมนี่ฮะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้เป็น goal poacher นะ นักเตะเมื่อกี้เป็นสไตล์ goal poacher ต่อมาฮะเป็น box in the box Box in the box ก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะในนักเตะสไตล์นี้ ถ้าจะเอาง่ายๆเห็นมาคนแรกฮะเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ดูซานวิลาโฮวิชแล้วก็โรเมลูลูกากูวิกเตอร์นะ สังเกตดู นี่ เห็นไหมฮะ เห็นอะไรฮะมิโทวิชก็มี นักเตะสไตล์พวกนี้จะตัวสูงใหญ่นะ ถ้าส่วนมากนะ บางคนก็ตัวเล็กก็มี แต่ส่วนมากจะก็เป็นสูง180ขึ้นอะไรพวกนี้นะ เห็นไหมจะไม่มีต่ำกว่า180นะ ประมาณนี้ โอเคฮะ วิธีคัดหาก็เหมือนเดิมนะ ก็ให้เน้นที่ที่ผมบอกไป skill สองอย่าง ผมจะมาเน้นที่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์นี่ก็เป็น box in the box แน่นอนฮะ เรา search หา box in the box ส่วนค่าพลังนี่ตามนี้เลยเห็นไหม อันนี้ยังเลเวลไม่ตัน ฮาแลนด์มี skill อะไร heading มี acrobatic มี acrobatic finishing มี ยิงท่ายากได้ แล้วดูซานมีไหม ดูซานวิลาโฮวิดมี heading ฮะ แต่ว่าไม่มี acrobatic finishing ไม่มี ยิงท่ายากไม่ได้ แล้วเรามาดูลูกากูล่ะ เรามาดูลูกากูร่างนี้ไม่มี heading นะ แต่ว่ามีacrobatic finishing ยิงท่ายากในตำแหน่งได้ ประมาณนี้เห็นไหมอ่ะคนนี้ล่ะวิกเตอร์มีไหมคนนี้มี heading นะ แล้วก็มี skill acrobatic เหมือนกัน ก็ถือว่าใช้ได้ แต่วันนี้ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ นั่นคือผมซื้อมาแล้วนะอัพอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลฮะคนแรกฮะเออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย ผมบอกเลยนะ ถ้าใครเป็นสายโหม่งสายเปิดโหม่งต้องมีนะ เพราะว่ามันจะวิ่งหาตำแหน่งโหม่ง มันจะมีให้เรียกใน ส่วนตัวฮะชอบมากเลยนะ รู้สึกเหมือนเล่นสไตล์เลวานดอฟสกี้ร่างที่ผมมีอยู่เมื่อกี้ร่างการ์ดเขียวนะ ความรู้สึกเหมือนกันเลยฮะ ยิงท่ายากได้นะ ดูฮะ ลงไป 11 เกมใน rank นะ ยิงได้ 11 ลูกอะยิงทุกนัดนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ นี่ก็ box in box นะ มาดูค่าพลังฮะหลังจากที่เลเวลตันนะ นี่อัพ auto นะ นี่เห็นไหม attacking นี่ 99 เลยนะ บวก boost อะวิ่งหาช่องโคตรดีเลยนะ วิ่งหาช่องในเขตโทษนี่โคตรดีเลย นะ มีช่องว่างตรงไหนเรา cross ไปนี่หึงเข้าหัวทุกทีนะ ค่าพลังนี้ต้องเน้นนะ แล้วก็ค่าพลัง finishing 94 นี่ตรงนี้สำคัญมากนะ แล้วก็ heading ตรงนี้ผมไม่เน้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมจะเน้นการวิ่งหาช่องนะ ไม่ใช่ไปยืนมงทื่อๆอะไรแบบนั้นนะ ผมจะเน้นที่การหาช่อง นี่พวกspeed ต้น speed ปลายอะไรก็เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังนะ แต่ส่วนนี้ผมอัพเป็น auto ก่อน แล้วก็ skill นะ player skill ก็มี heading แล้วก็ acrobatic finishing นะ ถ้าใคร ไม่มีก็ต้องถ้าเป็นนักเตะที่ A เป็นนักเตะที่สามารถอัพได้นะ ก็ไปเรียกหา skill ได้ นี่ acrobatic finishing เนี่ยก็ประมาณนี้นะ มันก็คล้ายๆกับการยิงท่ายากนะผมว่าตัวนักเตะมันหลุดตำแหน่งไปแล้วนะ หัวเข้าไม่ถึงมันยังมีขาเข้าถึงอยู่มันก็ตอกส้นเข้าได้อะไรประมาณนั้นนะ ถ้าแปลข้าวก็ประมาณนี้นะ เท่าที่เคยเล่นมา ประมาณนี้นะ ผมจะจับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เล่นหน้าเป้าเลย ในส่วนสูตรอัพนะผมอัพเป็น auto นะ ผมยังไม่ปรับอะไรมากมาย รู้สึกว่า auto มันจะเล่นง่ายกว่านะ เพราะว่าถ้าเราไปเน้นที่ลูกโหม่งอะ ทักษะการวิ่งมันก็จะลดลง มันจะยืนทื่อๆนะ มันจะเข้าฮอตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ผมเลยเรียกให้เป็น auto แล้วก็จับยืนหน้าเป้าเลย พอเราได้นักเตะแบบนี้แล้วใช่ไหม ต่อไป ผมจะทำให้ดูถึงความโหดร้ายนะ ของนักเตะสไตล์นี้นะ โอเคก็จับคู่ได้แล้ว ช่วงนี้ก็แรงตกหน่อยนะ เจอแต่ของแท้นะ โอ้ย ลงแรงตีหนึ่งตีสองแทบร้องไห้นะ เจอแต่ยอดมนุษย์นะ double touch แต่ละทีเนี่ยหายหัวทิ่มเลยนะ โอเคก็จัดตัวนักเตะเลยฮะ วินเชตเชตนี่ลงฮะอดัมโรเบสันลง โอเค แอนโทนี ลูลิเกอร์ เซซิโอ บุสเกตแหมตัวฮะ สายฟรีเน้นๆเลยนะ โอเค ให้ไปดูทีมเขาหน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห แทบร้องไห้ไอ้ฟรังเวลี่หลุยโซเลสลิโอเนลเมสซี่กุลกุลลิปนะ โอ้ย แฟรงค์ไลกาดนะ เปาโลพิอานี่ลูลิเกอร์โห104 โอ้ยเวอร์จิลฟันได104ฮะตูลาม104ปีเตอร์เช็ค105โอ้โหแทบร้องไห้ฮะดูสภาพทีมผมไม่น่าชนะใช่ไหมแต่เข้าไปดูกันเลย โอเคฮะเริ่มเกมฮะก็จะเล่นในสไตล์ที่ผมถนัดนั่นคือเปิด cross เปิดโหม่งนะจะไม่เน้นจัดตรงกลางนะเพราะว่าผมสู้ไม่ได้แน่นอน แต่ออกข้างมาฮะอเล็กซานเดอร์อาโนโอ้โหเจอเบียดเอาอยู่ฮะปาโลบิลานี่ เอาแล้วเอาแล้ว ลูดิเกอร์เราได้อยู่ ช่วงต้นเกมต้องตั้งสติครับมันอยู่ที่เปเรดี้ฮะ เอ็นโกโลกองเต้ ออกข้างมา ยกมาลูกนี้เรียบร้อยฮะ เห็นอะไรไหมฮะ นักเตะมันจะวิ่งเข้าหาช่องว่างนะตอนที่เรา cross นะ นี่แค่ค่าพลังการหม่งแค่77นะผมไม่ได้อัพเนี่ยผมอัพ auto ง่ายๆเลยนะ เห็นไหมเน้นที่ค่าพลัง2อย่างนี้นะถ้าจะอัพนะ แล้วก็ skill 2อย่างนั่นคือ heading แล้วก็acrobatic finishing ง่ายๆออกข้างมาฮะเจนี่อเล็กซานเดอร์โน ปึ๊บปึ๊บหาช่องฮะเจอบีดแบบนี้สวยฮะ แล้วไม่ตั้ง man marking แบบนี้ผมเล่นสบายนะถ้าเขาไม่ mark ผมแบบนี้นะ เล่นสบายฮะ น้องโกเหลียวข้างมาแฟรงค์วิลลี่โอเคดักสวยฮะรูดิเกอร์อเล็กซานเดอร์อันโนออกข้างมาเอ็นโกโลกองเต้แหมเจอฟังไรกาดแย่งไปได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคดักสวย เอาเจ้าคืนฮะ ดักสวยฮะอเล็กซานเดอร์โน อ้าวมีช่องแบบนี้ไม่ mark man marking นะขอเปิดเน้นๆนะลูกนี้ ยกมา เกือบได้สังเกตตัวนักเตะนะ สังเกตเออร์ลิงบาฮาแลนด์นะเออร์ลิงฮาแลนด์นะ คือมันจะวิ่งนะเวลาเราอยู่ริมเส้นแล้วมันจะวิ่งเข้าที่เตรียมเข้าชาร์จเข้า โหม่งอะไรก็ว่ากันไปนะ tap in ก็ว่ากันไป ปึ๊บปึ๊บบุสเกตโอ้โหแจลูกนี้ช้าบอลที่อยู่หลุยโซเรสออกมาให้ ลีโอเนลเมสซี่ต้องปิดเท้าข้างที่หนักคือเท้าซ้ายแต่ต้องเอาให้อยู่ฮะติดบล็อกอยู่ ปึ๊บปึ๊บ สวยบุสเกตออกข้างมา อีวานเปเรซิตลูกนี้โอ้โหไม่ทันนะช้าตัวนี้ แต่ว่าถ้าได้เปิดเนี่ยเอาเรื่องนะ โอเคดักสวยฮะบุสเกตโอ้แย่แล้วฮะ เป็นเกตตัวกาบอลอยู่ที่กุลิบ ลีโอเนลเมสซี่นกกุลิบโอเคดักสวย แต่ลูกนี้ให้กองเต้ แซดดาบี้สวยสิครับไม่ใช้ man marking แบบนี้ ต่อดึงจังหวะให้แบ็กเติมโอ้โหจ่ายลูกนี้ช้าไปฮะ เจอลูดิเกอร์ตัดได้แล้วเกมโต้กลับ บอลอยู่ที่โทนี่อดัมเอ็นโกโลกองเต้ ตึ๊ดตึ๊ด เกือบส่งทันฮะเมื่อกี้โอเคดักบอลสวยฮะรูดิเกอร์ อีกทีนึงฮะเอ็นโกโลกังเต้อ้าวว่างๆแบบนี้ก็ คอร์สเลย เกือบ ลูกนี้ถ้าลงโลกนะเรียบร้อยนะ โอเคขอใช้สูตรเปิดมงหน่อย อีวานเปริซิต ปึ๊บสูตรใครสูตรมานะผมถนัดสูตรนี้วาดนิ้วไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เปิดมา เอ็นโกโลกองเต้ตัวเล็กหน่อยนะ โอเค ยังได้เป็นลูกเตะมุมอยู่ ปึ๊บขอวาดนิ้วเน้นๆมา ลูกนี้ต้องเข้า แล้วโอ้โหทุบออกมาได้ฮะ วันนี้ที่หลุยส์โซเลส แฟรงค์ลิเบอรี่โอ้โห speed เร็วฮะ เดียวเนเวซี่เข้ากลางมา ออกข้างมาที่หลุยส์โซเลสลูกนี้ยังติดเซฟเชดนี่อยู่ เตะออกข้างมา อิงโกโลกองเต้ม้วนหนึ่งที สวยฮะไม่มีใครประกบแซด นาบี้
There will be 1 minute added time.
โอ้เจอเพจเร็วฮะ โอ้แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะทีมเราก็ยังนำอยู่นะ1-0โอเคมาดูครึ่งที่2กันต่อ อ๋อพยายามจะเล่นเหมือนเดิมไม่ได้นะตัวนักเตะก็เริ่มหมดแรงแล้ว อยู่ที่น้องกุลิบ เกดักได้ฮะโรนสั้นออกข้างมายอนโพลิซิต แต่ลูกนี้ติดบล็อกฮะ ได้เป็นลูกทุ่ม ทุ่มมาเบรดี้ โอ้ยก็ลองเต้ลูกนี้เห็นช่องแล้วหวานเจี๊ยบครับแบบนี้ ยังไงมาไม่มาดึงจังหวะหนึ่งทีฮะแหมโอ้แบ็คเติมช้านิดนึงนะ โอ้โหลูกนี้เจอดักได้ฮะเราเริ่มรู้ทิศทางเกมของเราแล้วฮะ แต่ก็ต้องปิดให้อยู่นะปิดไม่อยู่ก็โดนนะ อยู่ที่เรียวเมสซี่แทงเข้านี้ให้หลุยส์โซเลสโอ้ยเจอไซก้อยลูกนี้ร้องเลยฮะ ปิดไม่อยู่นะ แหม เจอลูกนี้เข้าไปแล้วขึ้นเหลือเกินฮะ เจอดีดไซก้อยเข้าไป โดนตีเสมอได้ฮะ1-1แต่ไม่ยอมฮะ บอลออกข้างมาอีวานเพลิซิต แทงลูกนี้ เจอนกกุหลีบมาแย่งได้อ้าวดักได้คืน อ้าวยกสิครับแบบ นี้ เกือบ แล้วไปเก็บตัวกาบอลอยู่ที่เรียวเมส
The attendance for this match was 70,987.
ซี่ออกข้างมาให้หลุยส์โซเลสให้เจอดักได้เดี๋ยวโทนี่อดัม บุสเกตออกข้างมาเอ็งโกโลกองเต้อเล็กซานเดอร์โนส่งให้แซดนาบี้ทำที่ 1-2 สวยลูกนี้ต้องยกสวยๆให้เปรตดี้เรียบร้อยฮะ นะฮะโยนให้ผิดคนนะจะโยนให้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์หน่อยนะแต่ว่าเปดี้ก็หม่งได้เหมือนกันนะลูกนี้ก็ขึ้นนำไปแล้ว2-0จากเปรดี้ วูดเกตเก็บบอลได้ออกข้างมา โรบินสัน ทิ้งหนึ่งจังหวะโรบินสันเติมโรบินสันเติมยกมาลูกนี้ให้เออร์ลิงฮาแลนด์ เกือบ ถ้าได้สูตรอัพดีๆหน่อยนะตามที่บอกไปเนี่ยแหมได้หม่งแน่ๆฮะเมื่อกี้ อ้าวบอลอยู่ที่แซดนับบี้แหมเสียบอลไปฮะปาโลวิลนี่ แล้วเป็นเกมโต้กลับบอลออกข้างมาดักได้สวยฮะรูดิเกอร์ อีกโรกังเต้เห็นช่องว่างแบบนี้แหมไม่ประกบเลยนะขอยกหน่อยให้เอริงฮาแลนด์ นี่ฮะคือ skill ของ Acrobatic Finishing เห็นไหม มันจะยิงตอกส้นแบบนี้นะลูกเมื่อกี้ยิงตอกส้นนะไม่ใช่หม่งนะ ใครเคยเห็น ซลาตัน อิบราโมวิชก็ลูกเดียวกันเลยนะลูกท่าแมงป่องนะตอกส้นนะประมาณนี้ โอเคฮะก็ขึ้นนำไปแล้วนะ3-0เริ่มรัวนะบอกแล้วต้องปิดให้อยู่นะเรียนเส้นปิดไม่อยู่ก็โดนไปฮะรู้สึกว่าเกมนี้เขาจะไม่ตั้งค่า man marking นะก็เลยรู้สึกว่าเล่นง่ายหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเขาตั้งค่า man marking ผมก็มีวิธีเล่นของผมอยู่จึงตั้งหากนะ เปิดมาฮะ หรือว่าฮอลแลนด์นะ โอเค นี่ก็โลกองเต้แดนบี้ทำ1ที่1-2สวย ยกอีกสักลูกหน่อยจะเป็นอะไรไปเรื่องว่าฮาแลนด์เห็นไหม ถ้ามันหลุดตำแหน่งอะไรพวกนี้มันจะยิงได้ดีนะ ใน skill ของAcrobatic Finishing ย้ำอีกทีหนึ่ง skill นี้ ยกมา5โรสัน ติดเซฟขออีกทีนะแหม เห็นไหมฮะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะค่าพลังหม่งแค่ 70 กว่านะแต่ละผมจะไปเน้นค่าการเคลื่อนที่มากกว่านะ
Substitution on the field, number 10, Ivan Perisic.
กับค่าการจบสกอร์ตามที่บอกไปนะ
Number 6, Busquets. Coming on the field,
โอเคอีวานเพลิซิตออกฮะ
number 14,
ส่งโคยะลงมาแล้วก็
number 16,
เซคิโอบุสเกตออกส่ง
Rodri.
โรดี้ลงมา ดามโรบินสันออกข้างมา ปึ๊บปึ๊บแหมจะทำ1-2กับโคยะไม่ได้ฮะเรดี้ จะได้เป็นลูกทุ่มนะเรา ทุ่มมาให้โทนี่ดำ ริมเส้นต้องปิดให้อยู่โอ้โหเจอดักตรงนี้ฟังรายการ เอากุลีบแทงลูกนี้โอเคดักสวย จ่ายให้ติดบล็อก ยังไงฮะล้ำหน้าฮะลูกนี้
Substitution on the field, number 15, Conte.
ตัวนี้ ดำเปิดขึ้นมาฮะ
Coming on to replace him is number 38,
ปึ๊บปึ๊บ
Gravenberch.
โอเค
6 added minutes has been indicated.
โอ้คุณรีบ ออกข้างมาให้ลุยฟิโก้ไม่ได้หรอกนะจะหมดเวลาฮะทดเวลา6 นาที ยกมาลูกนี้แหมโคยะ speed ไม่ค่อยดีด้วยนะเจอตูลามอีกต่างหาก โอ้แย่แล้วโอเคดักได้สวยโคโลโคยะอยู่ไหนยกมาลูกนี้แหมเจอทูลามง เจ็ดได้ฮะหลุยฟิโก้อ้าวยังไงลูกนี้โอ้โหร้องครับ โอ้โหหลุดกับดักล้ำหน้าเฉยฮะลูกนี้ โอ้โทนี่ดำฮะพาเพื่อนเจ๊งฮะ แหมเรียบร้อยเลยฮะลูกนี้ตีขึ้นมาแต่ก็ไม่ทันนะทีมเราก็ชนะไปได้นะ3-2นะแหมเสียไม่น่าเสียนะลูกนี้นะ โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับการเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะวิธีการค้นหากองหน้าสายเปิดมุมก็ได้ cross ก็ได้ tap in ก็ได้อะไรได้หมดนะแต่ว่าขอให้เป็นพวกตระกูล cross นะเปิดวงอะไรพวกนี้นะ กองหน้าสไตล์ก็ประมาณนี้นะก็ลองไป ใช้กันดูนะสำหรับใครเป็นสาย cross เปิดโหม่งก็แล้วแต่นะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะเข้ามือเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้าง ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ